สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมีรถสวยๆมาแนะนำค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Enrty ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถไฮบริดไว้ใช้งานนะคะ หรือชื่นชอบสีนี้นะคะ พี่ๆสีเทาฟ้าสวยๆเลย นานๆจะเข้ามาทีนะคะ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถค่ะพี่ๆ จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นสวยๆเลย มาพร้อมไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ เดิมแท้โรงงาน โลโก้นะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดด้านข้างติดอยู่ชัดเจนค่ะ กระจกนะคะ บานหน้าพาเดิมโรงงานเช่นกัน ถัดมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยค่ะ มือจับประตูโครเมียมนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลย มาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันนะคะ พี่ๆจะได้เป็นภายในโทนสีดำค่ะ คันนี้ภายในนะคะ จะได้เป็นโทนสีดำ มาพร้อมเบาะหนังนะคะ สีดำสวยๆ เดินได้ด้วยสีขาวนะคะ พี่ๆ เบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ สวยๆ ตึงๆเลย ในส่วนของตัวหัวน็อตค่ะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไข เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Enrty นะคะ โครงสร้างการันตีโครงสร้างสวยเดิมอีกเช่นเคยค่ะ ในเรื่องของตัวโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงเลย ของเราการันตีโครงสร้างคัดเกรด A ทุกคันอยู่แล้วนะคะ กระจกบานข้างพาเดิมโรงงานค่ะ ภายในสวยๆ มาพร้อมแอร์หลังแยกโซนซ้ายขวาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะค่ะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานสีดำนะคะ เบาะสวยๆตึงๆเลยพี่ๆ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยขูดค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะพี่ๆ สวยๆเลย นะคะคันนี้สวยๆเลยราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วสองจุดค่ะพี่ๆไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมไฟทับทิมนะคะสวยๆเลย สวยมากเลยนะคะสีนี้ นานๆจะเข้ามาทีนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนมองหาไว้ใช้งานอยู่ ไม่ควรพลาดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในกันนะคะ ด้านในจะมาพร้อมยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะอุปกรณ์ครบค่ะ รอยเชื่อมรอยซีลนะคะ สวยๆเลย รอยเชื่อมรอยซีลสวยๆนะคะการันตีโครงสร้าง เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางเลยคือเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบ นะคะมีที่มาที่ไปชัดเจน ของเราเป็นคัดรถเกรด A นะคะพี่ๆอย่างรถหน่วยงานปลดระวางนะคะก็จะมีหลายเกรด เนาะตามแบบว่าตามลานประมูลตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายเกรดมากเลยเกรด A เกรด B เกรด C นะคะของเราทุกคันเราจะคัดเกรด A มาให้คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าได้รถสวยเดิมแน่นอนตรงนี้การันตีเลยนะคะได้รถสวยเดิมแน่นอน มาพร้อมกับราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาและของเรามี อ่าในส่วนของตัวบริการหลังการขายนะคะให้ทุกคันดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ก็คือยังไงก็คุ้มคุ้มค่ากับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนออกรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สบายใจแน่นอนค่ะพี่ๆได้รถสวยเดิมแล้วก็ได้แคมเปญดีๆด้วยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะ อันนี้ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะคะไม่มีลอกเลย สวยๆมาพร้อม หน้าเครื่องเล่นนะคะบลูทูธแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบปรับสภาพให้อีกครั้งนะคะ เบาะหนังสวยๆตึงๆหัวน็อตไม่มีขยับค่ะ คันนี้มาพร้อมกับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะเลขไมล์ลืมแจ้งคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน โลค่ะ ไมล์ประมาณแสนห้านะคะพี่ๆอ่าเดี๋ยวหนูพาไปชมในส่วนของตัวโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะพี่ๆ สวยๆหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลย หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ การันตีโครงสร้างสวยเดิมทุกคันแน่นอนนะคะ รอยปั๊มแบรนด์คมชัดเจนค่ะ สติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนใต้เครื่องนะคะ ตึงๆเลย คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังว่างอยู่ยังไม่ได้ติดจองนะคะ ใครที่หา Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ ไว้ใช้งานประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรได้เลยนะคะ ถ้าใช้งานทุกวันเนี่ยยังไงก็คุ้มนะคะ และที่สำคัญแบตไฮบริด Toyota รับประกัน สิบ ปี ตัวนี้ยังเหลืออยู่อีกเยอะเลยนะคะพี่ๆ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ สามารถนัดดูรถนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ